สุขสำบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ วันนี้เราก็อยู่ในเตาหลอมครับโรงเหล็กสีดาครับ ตรงเป่าพอดีมาส่งเหล็ก เจอกันครับผมกำลัง พา กำลังลงของอยู่ตอนนี้รถผม ก็มีรถพ่วงคันหนึ่งวิกเตอร์ครับถอยเข้ามา แมคโครตัวนี้ก็สิพร้อมไป กำลังเคลียร์ลิงครับเดี๋ยวขยับไปอีกฝั่งหนึ่งไปลงเนาะ เขาก็ล้ออยู่หน้ารถ <laughs> ของผมใส่เครนใหญ่ลงครับ ถอยออกมาแล้วครับผม ฝีมือขนาด มาเบิ่งว่าเราสิถอยกันจักรอบครับ ดูกันครับผมว่าจะถอยกันกี่รอบ <laughs> รอบแรกถอยกลับมาดีน่าจะ มาหารถผมครับเพราะว่า ฝั่งลงสิอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ ซ้ายมือครับ ไปดูกันครับ อยู่ประมาณนี้ครับถึงเตาหลอมแล้วเราก็ลงโอ้ย้อนแสงนิดนึงนะครับ พอดีผมนั่งท้ายอยู่หน้ารถ ภาพบ่โฟกัสปานใด <laughs> ไปแล้วแมคโครเรา แมคโครเพื่อจะไปลงครับนี่เนื่องจากกระจกมองหลังครับผมกำลังลงตัวลูกอยู่ตอนนี้ กำลังลงตัวลูกอยู่ แล้วแมคโครจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของรถผมครับประมาณฝั่งซ้าย มันจะเป็นพื้นที่โล่งครับเพื่อเสียถอยรถพ่วงคันข้างหลังเนี่ยมาลงเนาะ เพื่อจะถอยข้างหลังมาลง เราก็ประมาณนี้ครับ นั่งมองอยู่หน้ารถครับขี่ข้าลงไปครับพี่น้อง <laughs> ฝุ่นมันเยอะครับฝุ่นมันเยอะอยู่ข้างล่างฝุ่นเยอะ เลยนั่งเมืองอยู่หน้ารถเนาะ รอบแรกผ่านไปแล้วครับเดินหน้าไปไม่ละ รอบแรกผ่านไปเดินออกไปใหม่แล้ว รอบสองครับ รอบสองทะแยงไปฝั่งซ้ายเยอะๆครับ ฝั่งซ้ายเยอะมากเลย รอบสองจะผ่านไหม ปูนแมคโครยืนหายนี่ครับ แมคโครยืนรออยู่ตรงนี้ รอบสองจะผ่านไหมไปดูกัน ถอยไปหาแมคโครแล้วจะได้ลงหรือเปล่ามาลุ้นกันครับผม โอซีได้แล้ว จะได้จริงหรือเปล่าไปดูกัน <laughs> ผมก็เปิดแอร์นั่งอยู่หน้ารถเนี่ยครับ ข้าวเช้าก็บ่ได้กินอยู่ครับพี่น้องเปิดท้ายแล้ว มันมีทีมงานเปิดท้ายครับอยู่โรงงานนี้สบายครับเปิดปิดท้ายให้ครับสบาย เขาเปิดปิดท้ายให้เรา สบายครับเปิดท้ายลงตัวลูกก่อน โชเฟอร์ยางว่าเมืองละ ไอ้แล้วยางว่าเมืองละ <laughs> ผมก็นั่งอยู่หน้ารถครับผมใส่เคสใหญ่ลงตอนนี้ผมกำลังลงอยู่ บ่โดนบ่โดน บ่โดนเดี๋ยวก็ลงเสร็จ จัดไป พอได้ค่าปลาทูเลยพี่น้อง <laughs> ฝากเป็นกำลังใจพี่น้องเด้อ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลครับ อ่ะ มาดูกัน เปิดท้ายเรียบร้อย อ่ะ สรุปแล้วย้ายอีกครับ ถอยเข้าช่องพุ้นอีกครับ <laughs> สรุปไม่ให้ลงตรงนี้ครับ แต่ถอยไปอีกช่องนึงครับ นี่เข้าประตูที่ 2 ครับ เพื่อจะไปนู่น ใกล้ๆ กับไอ้แท่นอัดครับ ไปลงใกล้ๆ แท่นอัด ไปลงใกล้ๆ แท่นอัด สรุปรอบนี้รอบที่ 3 แล้ว รอบที่ 3 จะสำเร็จไหม <laughs> มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ขยางดีเลยพี่น้องเด้อ <laughs> เราคือสิเมื่อยแล้วล่ะ ถอยรถสามสี่เทื่อแล้ว <laughs> ผมก็นั่งดูครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ สรุปแล้วรอบ 3 เป็นยังไงบ้าง รอบ 3 น่าจะโอเคครับ ถอยไปนู่นแล้วครับ ใกล้เตาทางไอ้นั่นอัด แล้วก็มีรถรออยู่ข้างนอก รออยู่เยอะครับ หลายคิว เที่ยวนี้ผมมาได้คิวที่ 2 เนาะ ผมก็ชั่งรถเสร็จก็ได้ลงเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ได้ โยกมาอีกรอบนึง <laughs> โยกมาอีกรอบนึงครับ เบียดไปนู่นอีกเยอะๆ เขาบอก ไปนู่น จัดไป จัดไปพี่น้องเอ้ย จัดไป ไม่น่าจะผ่านครับ กะประมาณนี้นะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ